โอ้โหน่ากลัวมาก
โอ้ยถอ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 ย
เนี่ยไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยนะคะ
โอ้ย
วินาทีที่รถกระบะบรรทุกแก๊สค่ะไฟลุกไหม้ขึ้นมาแบบนี้แล้วมันมีเสียงระเบิดดังขึ้นมาสองครั้งสองคราด้วยกันนะคะ
ครับ
จุดที่เกิดเหตุนี้ค่ะสะพานใหม่ตัดคลองสังเขปนะคะแถวๆตัวเมืองจังหวัดชลบุรีชาวบ้านเอ่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาค้าขายอาหารทะเลอยู่ แตกตื่นกันใหญ่เลยค่ะบางคนไปจ็อกกิ้งออกกำลังกายอยู่ริมชายหาด
อืม
แตกตื่นอีกเหมือนกันวิ่งหนีเลยค่ะ คนที่ขับรถเนี่ยนะคะยังไม่ทราบชื่อเลยคันนี้คันที่ไฟลุกท่วมแบบนี้ค่ะแต่รู้อย่างนี้นะคะว่าเขาถูกไฟคอกตามเนื้อตามตัว
เป็นไงบ้าง มันเร็วอะเนาะ
แต่ยังดีที่วิ่งหนีตายออกมานอกรถได้ก่อนที่มันจะระเบิดตูมขึ้นมา
โอ้
เนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่นำรถดับเพลิงไปฉีดน้ำดับไฟนะคะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงคุมไว้ได้ค่ะ
ครับ
รถกระบะถูกไฟไหม้วอดทั้งคันแหละ แรงระเบิดก็ทำให้ท้ายกระบะนี่คุณผู้ชมดูหน้าจอมันบิดมันเบี้ยว
ท้ายหักกลาง
ค่ะส่วนถังแก๊สหุงต้มขนาด สี่สิบแปด กิโลกรัมฉีกขาดหนึ่งถังนะคะและมีอีกสองถังที่ได้รับความเสียหายนี่ดูสภาพสิ
อืม
ถังแก๊สนะคะเนี่ยคุณผู้ชม
ฉีกเลยอ่ะ
ฉีกเลยชาวบ้านแถวนั้นบอกกลัวมากเลยตกใจกับเสียงแล้วก็แรงแรงที่มันสั่นสะเทือนนะคะสนั่นหวั่นไหวจริงๆคือโชคดีที่รถคันนี้ยังไม่ได้วิ่งเข้าตัวเมืองไม่อย่างนั้นเขาบอกว่าเป็นโศกนาฏกรรมขึ้นได้เลยฟังเสียงชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ดูค่ะ
คุณป้าเสียงมันดังไหม
ดังแรง
ดังแรงเลยนะ
ดังแรงมาก
แต่มันระดังกี่ลูกสอง
สองที
สองทีนะ คุณป้าว่าถ้าเข้าเมืองไว้นี่อะไรเกิดขึ้นนะ
อาจจะเหลือไหมลูก
โอ้
ก็มีคนมานั่งกินเยอะนั่นนี่ ไม่ค่อยมี
อ๋ออ่าอ่า ครับดังสนั่นเลยนะเห็นว่าคนแถวนี้ได้ยินโอ้โห
ดังมากเลย
ครับครับ
ทีนี้หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจก็ไปตรวจเช็คดูค่ะรถคันนี้เป็นกระบะนะคะบรรทุกแก๊สหุงต้มมาถูกไฟลุกไหม้บริเวณหน้ารถและด้านหลังเหลือแค่ในส่วนของเครื่องยนต์เท่านั้นค่ะในเบื้องต้นตอนนี้ค่ะยังสอบปากคำคนขับรถไม่ได้เพราะว่าเขาเจ็บถูกไฟคอกนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังอยู่ในอาการตื่นตกใจด้วยค่ะเดี๋ยวตำรวจก็ต้องรอให้คนขับเนี่ยรักษาตัวให้ดีก่อนนะคะถึงจะเรียกมาสอบสวนถึงสาเหตุที่แน่ชัดว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดจากอะไร
อืม
ทำไมมันระเบิดตุ้มขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ไฟลุกท่วมเลย
อืม
อันตรายมาก
เหมือนระเบิดนะเหมือนบรรทุกระเบิดไปด้วยเลยเนาะ
ค่ะ
ต้องระมัดระวังนะครับ